มาลูกมา อาเฉยเลยนะเที่ยงแล้วนะจะเที่ยงแล้วนะลูกมากินข้าวแล้วคนเก่งแล้วงอนอะไรนักหนา แค่ไม่อยากให้เธอไปกับเพื่อนอ่ะเฮ้ยเอาปลาดอลลี่ก่อนเลยเหรอ ฮะ ปลาดอลลี่กับไก่ น่องไก่กับปลาดอลลี่เด็กไม่เอาอะไรเลย ลีลาอีก ไม่เคยกินปลา อุ้ย เอาปลาดอลลี่ก่อนเลยครับ เฮ้ย คนก็ชอบนะปลาดอลลี่อ่ะหมาก็ต้องชอบมั้งแหละเนาะ อุ้ยปลาก็อร่อยนะครั้งแรกของ Teddy กินปลาดอลลี่เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเล่นกับเพื่อนมาถ้ามอมแมมจะอาบน้ำก็ไม่อาบ กินอะไรก็ไม่กินเนี่ยเห็นไหม ไปไหนครับ ไปไหนลูกมามามากินเร็วเร็วเร็วกินให้จบเร็ว ไม่ได้เก็บล้าง แม่อาบน้ำให้แล้วเนี่ยหนูมอมมากเลยนะเนี่ย เด็กมอม เด็กมอมกินปลาดอลลี่ก็ได้ เอ้ยไก่เป็นหมันไหมวะ เออน่องไก่เป็นหมันหรือเปล่า น่องไก่ไร้กระดูก เออแมงวันมาจากไหนเยอะแยะไปหมดนะ ไปไหนลูก ไม่ต้องไปกินตรงนั้นหรอก Teddy มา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 ไม่ต้องไปกินไกลขนาดนั้นนะลูก กลัวเลอะทำไมมาลูกมา มาเร็วมาเร็ว กินตรงนี้ก็ได้ กินเลย แต่แม่ต้องซื้อที่ใส่ข้าวหนูใหญ่กว่านี้แล้วเนี่ย ให้มันเท่ากันเนาะ เฮ้ยเด็กกินปลา ปลาดอลลี่ก็อร่อยเหมือนกันนั่นเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่อร่อยได้เออทั้งวันเลยไม่กินอะไรเลยเนี่ยหืม ไปกับเขาตะลอนตะลอนกว่าจะกลับมาได้แม่ก็เป็นห่วงเนี่ย มาก็มานอน ใต้โต๊ะเนี่ย เรียกมาก็ไม่กินน่ะ ต้องหาอาหารใหม่ๆให้กินน่ะ เอ้ยต้องซื้อปลาดอลลี่แล้วแหละเดี๋ยวบอกป๊าป๊านะซื้อปลาดอลลี่ให้หนูหน่อย ปลาดอลลี่อร่อยเหมือนกันนั่นเนี่ย อุ้ยกินเกลี้ยงเลยนะหิวอะเด็ เด็กมันหิว เด็กมันหิวข้าวนะ ไก่ก็เอาเหมือนกัน ไก่ก็เอา สองอย่างนั่นแหละ อุ้ย น่องไก่ไร้กระดูก อร่อย อร่อย กินสองอย่างอะแหละ แต่แม่ไม่รู้ว่าหนูกินปลาไง เนาะคนเก่งเนาะ คนเก่งเนาะ คนเก่งกินได้ทุกอย่าง แต่เด็กดื้อมันชอบหนีเที่ยว ฮะ เด็กดื้อชอบหนีเที่ยว เด็กดื้อชอบหนีเที่ยวครับ ชอบหลอกให้แม่ตามหา ชอบหลอกให้แม่เป็นห่วง เอ้ยปลาหมดก็ต่อด้วยไก่เลยอะครับ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไก่ก็อร่อยแต่หนูก็เลือกปลาก่อนเลยแม่ แมลงวันมันก็มาจากไหนนะ เนาะ เบื่อไอ้ตัวแมลงวันจังเลยวะ